สวัสดีค่ะเซลนกนะคะISUZU อึ้งก้นไต่สาขาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้เซลนกจะพามาดูนี่เลยค่ะ Xseries ปี 2024 ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่คันนี้นะคะ น้องคันนี้นะคะจะเป็น 4 ประตูยกสูง Xseries นะคะ คันนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีเทา แต่ตอนนี้จะเหลือแค่ขาวกับดำนะคะ คันนี้ราคาเริ่มต้นที่ 117,000 บาทในสีดำแล้วก็สีขาวมุกนะคะ จะเป็น 124,000 ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แต่ถ้าในส่วนของเกียร์ manual นะคะ จะอยู่ที่ 982,000 บาทนะคะ รุ่นนี้มีอะไรบ้างมาดูกัน ตัวนี้นะคะจะมากับสติกเกอร์นะคะ ลายใหม่เลยมาพร้อมฝากระโปรงใหม่นะคะ ในรุ่นของปี 24 ไฟหน้าใหม่นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเลย แล้วก็นี่เลยกระจังหน้าเป็นสีดำแดงนะคะ โลโก้ ISUZU นะคะ สีแดงสดนะคะ ตัวนี้นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ เป็นไฟตัดหมอก LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมนี้เลยค่ะ ช่องระบายอากาศ Air Curtain นะคะ ชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นแบบใหม่นะคะ นี่เลยลูกค้าจะไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเลยในส่วนของ Xseries คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ล้อนะคะ คันนี้จะเป็นล้อ 18 นะคะ เหมือนเดิมเลย แต่เป็นสีดำเงา ก็คือตัวของ Xseries เนี่ยจะเอาตัว Z มาทำนั่นเอง ล้อก็เหมือนตัว Z เลย แต่ว่าเป็นสีดำเงานะคะ ยางนะคะจะเป็นยาง Bridgestone ที่มาจากโรงงานนะคะ ซีรีส์ยางจะเป็น 26560 R18 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างว่า ตัวนี้นะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนของ Xseries เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ Xseries มาด้วยนะคะ นี่เลยแบบนี้เลย อันนี้เดี๋ยวนกจะพาไปดูด้านในกันบ้างว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ในส่วนของด้านในนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย เบาะหนังนะคะก็จะเป็นดำนะคะ ตัวนี้จะมีคูแม็กมาแล้วด้วย เบาะหนัง Xseries เนี่ยจะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลย เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นสีดำแดงเนาะ แต่ตอนนี้จะเป็นดำค่ะ แล้วก็ด้ายแดงแล้วก็ปักแดงเท่านั้นเอง จะดูดุขึ้นสวยขึ้นเท่ขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นสีทูโทนดำแดงแบบนี้เลยนี่ ตัวนี้นะคะในส่วนของตัวปี 2024 เนี่ยจะมี Paddle Shift มาให้ลูกค้าแล้วด้วย ซึ่งในส่วนของรุ่นเก่าเนี่ยจะยังไม่มีนะคะ จะเพิ่มมาในรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอใหม่ค่ะ 8 นิ้ว พร้อมเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลย เป็นจอตัวใหม่นะคะ Xseries เนี่ย ในส่วนของตัว 4 ประตูยกสูงเนี่ย จะมีนี่เลย ตัวปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าแล้วนะคะ แล้วก็ตกแต่งแบบนี้เป็นพวก piano black นี่สีดำแบบนี้เลย จะดูดุดูเท่ขึ้นเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ ภายในด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นดำด้ายแดงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นี่เลยมาพร้อมแอร์หลัง มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัว X Series ถ้าเป็น 4 ประตูยกสูงนะคะ จะมี roll bar มาให้เรียบร้อยพร้อมนู่นเลยไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ สติกเกอร์นะคะ ลายนี้เลยมาพร้อมกล้องมองหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายใหม่ Triple Armor เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น X Series 4 ประตูยกสูงเนี่ยจะมี roll bar มาให้แล้วทุกคัน เอ้ย มี liner มาให้แล้วทุกคันนะคะ พูดผิด liner มาพร้อมกับกันชนสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจ X Series นะคะ ปี 2024 นี้นะคะ ไม่มีสีเทาแล้วนะคะ จะมีแค่ขาวมุกกับดำเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเซลล์นกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0880641555 หรือ add ไลน์มาคุยกันนะคะ คันนี้นะคะ โปรเริ่มต้น 69,000 บาทเท่านั้น วันนี้เซลล์นกลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ